แม่นผู้ใหญ่บ้านบ่นั่นน่ะ เอิ้นเลาเบิ่งแหน่นะ
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านมาพี่ผู้ใหญ่บ้าน
พากันเฮ็ดหยังคือโสเลกันเป็นตาม่วนแท้
เอิ้นถามซื่อๆเจ้าสิไปไสผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ยสิฟ้าวไว้ซื้อยามาให้ลูกสาว ลูกสาวคิงฮ้อน
ลูกสาวเจ้าบ่สบายติ
แม่นมันเป็นไข้หวัดใหญ่
อาการเป็นจั่งใดล่ะ
มันคิงฮ้อน ไข้สูง มันก็บ่กินข้าว มันมีขี้มูกย้อยนำ
อาการคุ้นๆ ลูกเจ้าตรวจ เอ ที เค ไป
ตรวจมันบ่ได้ดอกลูกสาวข้อย
เป็นหยังคือตรวจบ่ได้ ลูกคนอื่นคือว่าให้ตรวจ
ก็เฝ้าตรวจตัวผู้ใหญ่คันถ้าป่วย รักษาฟรีรับยาฟรี
มันตรวจบ่ได้ดอกลูกข้อยอะยาก็ต้องไปซื้อเอาเอง
เจ้าคือประกาศอยู่ป่วยก็รักษาฟรีตามสิทธิ์ตั่ว
บัตรทอง บัตรประกันสังคม บัตรข้าราชการ เจ้ามีสิทธิ์ใดเจ้าใช้สิทธิ์นั้น
มันบ่มีสิทธิ์อิหยังดอกลูกข้อย
เป็นหยังจั่งบ่มีสิทธิ์
เพราะว่ามันเป็นหมูน้อย
หาหาหาหมูน้อย
แม่นหมูน้อยธรรมดานี่แหละนี่ หมูน้อยธรรมดา
หาหาหาหมูน้อย
เจ้าก็บ่ฟ้าวบอกแต่ที่แรกเนาะ
ข้อยก็บอกว่าทันล่ะเนาะ ก็แต่ก็ดีเด้บ้านเฮาก็บอกกันซอยกันเป็นหูเป็นตา ว่าฮ้อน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  มาแม่มาแม่มามามา